เจริญพร เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนโกง หรือคนที่พูดไม่จริงเนี่ย หรือคนไม่ซื่อตรงเนี่ยบางที ทำไมเขาถึงน่าเชื่อถือ หรือได้รับการยอมรับจากหลายคน บ่อยครั้งอาจจะมากกว่าคนซื่อๆบางคนด้วยซ้ำไป ทั้งๆที่ในคำสอนของพุทธศาสนา กล่าวว่าความซื่อสัตย์นั้น ถือเป็นคุณธรรมที่ทำให้คนเชื่อถือ ไอ้ตรงนี้มีเหตุผลของมันเนาะ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่า เอ๊ะ เหตุผลที่ว่าน่าจะเป็นอะไร แล้วเราสามารถจะ ประยุกต์หรือปรับใช้กับตัวเองได้ยังไงบ้าง เราก็สามารถที่จะเป็นคนที่ ซื่อสัตย์ด้วย และเป็นคนที่น่าเชื่อถือด้วย เหตุผลถ้ามองกันในแง่ของจิตวิทยาแล้วก็หลักธรรมพุทธศาสนาก็ จะมองได้ด้วยเหตุผล หกประการ แต่ท่านฟังแล้วเห็นว่าเอ๊ะมันน่าจะมีเหตุผลอื่นนะ ก็สามารถชี้แจง หรือว่าคอมเมนต์เพิ่มมาได้นะ ตามสมควร เหตุผลประการแรกที่น่าสนใจก็คือว่า บุคลิกภาพ ที่มั่นใจ คนโกงที่แบบเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเอง พูดเนี่ย มักแสดงออกมาด้วยความมั่นใจเกินเบอร์ คือเขาพูดแม้จะเป็นเรื่องโกหกอะ แต่เขาเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แม้เขากำลังทำสิ่งที่ผิดศีลธรรม บางคนทั้งที่โกงบ้านโกงเมืองเงี้ยก็บอกว่า ฉันถูกใส่ร้ายก็มีถูกไหม หรือถ้าไปถามคนในคุกเนี่ย เรียกว่าส่วนใหญ่หรือส่วนหนึ่งแล้วกันนะ อ่า ก็จะตอบว่า เวลาเราถามนะ ว่าทำไมคุณถึงติดคุกเนี่ย เขาหาว่าผมฆ่าคน เขาหาว่าผมขโมยทรัพย์ เขาหาว่าผม นู่นนี่นั่นค้ายาเป็นต้น คือถ้าเราฟังเผินๆหรือ ไม่ระวังให้ดีเนี่ย ไม่ไตร่ตรองให้ดี เราอาจจะเชื่อเขาก็ได้ เพราะดูเขา มั่นใจตัวเอง แต่คนที่มีความซื่อสัตย์เนี่ย บ่อยครั้งก็จะถ่อมตนใช่ไหม ระมัดระวังในการแสดงออก ซึ่งบางทีอาจจะดูเผินว่าเป็นคนไม่มั่นใจตัวเอง ทำให้ขาดความน่าเชื่อถือ เรียกว่าคนที่มั่นใจตัวเองเนี่ย มันก็จะได้แต้มต่อใช่ไหม เขามีโอกาสได้แสดงตัวเองมาก มีโอกาสได้พูดมาก มีโอกาสได้ ทำให้คนอื่นยอมรับได้ง่ายกว่า ประการที่สองเลย ก็คือ ความสามารถในการใช้คำพูดที่โน้มน้าวใจคน คนโกงเนี่ยมักจะคอยสังเกตใช่ไหมว่าคนนี้คิดยังไงพูดยังไง มาเคยเจอ พระรูปหนึ่งตอนนี้มรณภาพไปแล้วนะ ท่านมักจะ ฟังคำพูดคนนะ ถ้ายกตัวอย่างท่านอาจจะแรงไปไหม <laughs> เอาเลยว่าขออนุญาตยกตัวอย่างท่านละกัน ท่านก็ไม่ถึงกับโกงมากเลยนะ ท่านก็แค่ไม่ตรงไปตรงมาอะไรเงี้ย อารมณ์แบบ เอ่อ ใช้จิตวิทยาในการสนทนา คือโยมพูดอะไรแกก็ว่าอย่างนั้นแหละ ยกตัวอย่างเห็นภาพชัดแล้วกัน เจอหน้าโยม โยม เป็นไงสบายดีไหมช่วงนี้หน้าตาสดใสอย่างเงี้ย พอโยมบอกไม่ค่อยสบายค่ะ เอาถึงว่าไง หน้าตาซีดเซียว เอาพลิกคำพูดเดี๋ยวนั้นเลยอะ เมื่อกี้ยังบอกหน้าตาสดใส พอโยมบอกว่าไม่สบายใจปุ๊บ กลายเป็นหน้าตาไม่สดใสเลยอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็น ลักษณะของคนที่รู้จักปรับคำพูดตัวเองเนาะ พูดแบบพลิก คำพูดได้หน่อยเดียวนะ ท่านอาจจะไม่ใช่คนโกงเนี่ย นี่เป็นตัวอย่างให้เห็นภาพที่ว่า เฮ้ย สำหรับคนโกงเนี่ยสามารถที่จะพูดอะไร ก็ได้ที่ ประทับใจอีกฝ่ายหนึ่ง ดึงดูดใจอีกฝ่ายหนึ่ง โดนใจอีกฝ่ายหนึ่ง ทำให้เป็นคนมีเสน่ห์และน่าเชื่อถือ ดูเป็นคนที่ใส่ใจอ่ะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นอาจจะ ทำให้คนคนนั้นเองอ่ะพูดโกหก เป็นการสร้างภาพลวงตา หลอกลวงเขา แต่ถ้าคนไม่ระวังให้ดีก็จะกลายเป็นอะไรฮะ เอ้ยคนเนี้ยใส่ใจเราเนาะ ไอ้คนนี้ฟังเราเนาะ ไอ้คนนี้พูดดีพูดเก่งเนาะ และคนเนี้ยน่าเชื่อถือเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเป็นคนดีด้วยเนี่ย และเป็นคนซื่อสัตย์ด้วย เราต้องรู้จักฟังคนน่ะ ว่าเขาคิดยังไง เขารู้สึกอย่างไร เขาสนใจอะไร บางคนเนี่ย เป็นคนซื่อนะ อยากจะไปขายของเนี่ย อยากเป็นเซลแมนที่ดี ก็จู่ๆก็ไปเสนอเลย ขายเลย บางทีอาจจะไม่ได้เลย เพราะว่ามันเรียกว่าเผชิญหน้ากับลูกค้าโดยตรง แต่คนที่มีศิลปะในการขายก็อาจจะถามว่าลูกค้าสนใจอะไร อยากได้อะไร มีความ รู้สึกยังไงกับสินค้าของเขาอะไรเงี้ย หรือมียี่ห้ออื่นที่ใช้อยู่หรือเปล่า ก็ต้องถามเขา ไม่งั้นเข้าใจไปเอง คิดไปเองว่า อีกฝ่ายต้องการใช้หรืออีกฝ่ายต้องการซื้อ ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าเดินเข้ามาในร้าน นาฬิกา ถ้าคนไม่ระวัง ไม่ทันโน้มน้าวเขาก็ยัดเยียดนาฬิกาให้เขาว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี แต่แทนที่จะยัดเยียดอาจจะต้อง ฟังลูกค้าก่อนว่าเขาทำไมเขาเข้ามายังทำไมเข้ามาแค่ดูหรือเข้ามาจะซื้อซื้อให้ใครผู้ชายผู้หญิง งบเขามีเท่าไหร่ สีสันที่จะใช้ ใช้สีสันอะไร อันต้องถาม คือคนที่ ฟังเป็นเนี่ยก็จะ ต้องฝึกการ ถามมาทีเดียวคือถามบ่อยๆ พอจับประเด็นได้ว่าเอ้ยเขาสนใจแบบไหนจะได้นำเสนอ สิ่งที่มันโดนใจที่ประทับใจที่โน้มน้าวใจเขาได้ว่าอ๋อไอ้สินค้าตัวนี้นะนาฬิกายี่ห้อนี้ราคานี้นะประมาณนี้นะสีสันแบบนี้เหมาะกับผู้ชายแบบคุณหรือเหมาะกับสุภาพสตรีที่เป็นผู้หญิงที่เป็นแฟนคุณเป็นต้น คนซื่อๆบางทีถ้าไม่ระวังไม่ได้ฝึกฝนตัวเองก็จะ ไม่สนอยู่ๆก็พูดโพล่ไป พูดอย่างใจเลยแหละ <laughs> พูดตามที่เองรู้เองแต่ว่าอีกฝ่ายอาจจะไม่ได้อยากฟัง ไม่ได้สนใจประเด็นนั้นๆเป็นต้น ประการที่สาม ข้อที่สามเนี่ยนะคนโกงเนี่ย มักสร้างภาพลักษณ์ได้ดี การสร้างภาพลักษณ์สำคัญเนาะ คนโกงบางคนใช้วิธีการสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองเป็นคนดูดีเช่นแต่งตัวดี แสดงออกถึงความร่ำรวยความสำเร็จ ใส่นาฬิกา ยี่ห้อหรูเนาะ สร้อยคอตุ้มหูเสื้อผ้าหน้าผมทั้งหลาย การวางตัวน่าเชื่อถือขับรถมียี่ห้อราคาแพงๆอย่างเงี้ย เราจึงเห็นข่าวคราวต่างๆที่แบบมี การหลอกกันทางออนไลน์ใช่ไหม ก็มีการถ่ายภาพ โปรไฟล์ ถ่ายคู่กับรถรถหรู กับ โต๊ะประจำตำแหน่ง อะไรทำนองเนี้ยให้คนเขาเห็น เพราะฉะนั้นถ้า ไม่ระวังเราก็จะหลงเชื่อว่าโอ๊ยเขาแต่งตัวภูมิฐานนะ น่าเชื่อว่า จะไม่หลอกลวงเรา จะชวนเราลงทุนจริงๆภาพลักษณ์นี่สำคัญมากเพราะมันทำให้คนประทับใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเป็นคนซื่อสัตย์ด้วย เราต้องรู้จักปรับภาพลักษณ์ตัวเอง เวลาเราจะไปหาใครแต่งตัวให้เหมาะสมกับคนคนนั้นต่อแต่งตัวให้ภูมิฐานไม่ใช่ไม่ใช่ฉันซื่อสัตย์นะแล้วฉันก็แต่งตัวปอนๆไม่ว่าที่ไหนฉันก็แต่งตัวปอนๆมันก็อาจจะได้นะแต่ถามว่า คนจะยอมรับว่าเราเป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิตในแว็บแรกที่เห็นหรือเปล่าล่ะ ก็คงไม่ถูกไหม คนเรามันมีเวลานานที่แบบจะรู้จักเราหรอกเขาเห็นแว็บแรกเขาก็ ตัดสินใจแล้วว่าไอ้คนเนี้ยน่าคุยน่าคบ หรือคนนี้ไม่น่าคบจากแว็บแรกมนุษย์เป็นแบบนั้น นะคือตัดสินหนังสือจากปก ตัดสินขนมหรืออาหารจากหีบห่อหรือถุงบรรจุ แค่นั้นเลย ความจริงเป็นแบบนั้น แม้ว่าในเนื้อในอาจจะดีไม่ดีไม่รู้ล่ะ แต่ผู้คนก็ตัดสินไปก่อนแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการจะเป็นคนที่ได้รับการยอมรับสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการแต่งตัว การวางตัว การแสดงออกที่เหมาะสม ที่น่าประทับใจ ที่น่าเชื่อถือด้วย ในแง่นี้เนี่ย ก็สอดคล้องกับธรรมะของพระเจ้าที่บอก ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม เราเป็นคนดีก็จริงนะ แต่ต้องวางตัวให้ดีให้เหมาะสมด้วย การวางตัวก็เป็นสิ่งที่ดีงาม เรียกว่ารู้จักกาลเทศะ รู้ว่าไปงานแบบนี้ควรแต่งตัวแบบไหน งานแบบนี้ควรพูดเรื่องอะไร คบกับคนคนนี้ควรจะใส่ใจเรื่องอะไรของเขา บางคนถ้าไม่ระวังอย่างเงี้ย เป็นคนซื่อก็จริงนะ เห็นอีกฝ่ายหนึ่งอ้วน มีโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง ผู้บริหารท่านหนึ่งเนาะ เจอหน้ากันวันแรกเลยนะ อาตมากะว่าจะทักว่าอ้วนขึ้นนะ <laughs> เขาบอกพระอาจารย์ รู้แล้วว่าจะทักอะไร ไม่ต้องนะ ไม่ต้องนะ อะไรเงี้ย <laughs> กำลังจะพูดทีเดียว คือช่วงนั้นเป็นช่วง ล็อกดาวน์ใช่ไหม สามเดือนเนี่ย ไม่ได้เจอกันสามเดือน เจออีกทีคนละหุ่นกันแล้ว จากเดิมหุ่นมันผอมเนี่ย ตอนนี้กลายเป็น เพิ่ม ขนาดขึ้นมาเยอะเลย ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลดอะไรนะมากมาย ก็เลยต้อง กลืนคำพูดนั้นไว้ กลืนไว้นะ ก็ไม่พูดต่ออย่างต้น อันนี้คือ เอ่อ เราก็ต้องระวังคำพูดตัวเองว่า คำพูดไหนที่สะเทือนใจเขา คำพูดไหนที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆ ก็ต้องเลือก ถ้าเรารู้จักเลือกการพูดให้เหมาะสม การรู้จักเลือกเนี่ยเป็นความดี เป็นธรรมะที่เราควรฝึกฝน และธรรมะนี่เองก็จะรักษาคุ้มครองเรา เราควรเป็นคนซื่อสัตย์ด้วย แล้วมีภาพลักษณ์ที่ดีด้วย ก็คือทั้งข้างนอกข้างในให้มันดีเหมือนเหมือนกัน ข้อที่สี่นะ ความคาดหวังจากสังคม คือบางสังคมเนี่ย เขา คาดหวังคน ต้องแบบประสบความสำเร็จมันต้องมีภาพลักษณ์ของของคนเก่งคนฉลาดเงี้ย แต่คนโกงหลายๆคนเนี่ยนะ โกงได้ดีได้เก่งใช่ไหม ก็ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยมั่งมีอะไรเงี้ย มีชื่อเสียงในแง่หนึ่งนะ ในแง่หนึ่ง ก็คือมีคนยอมรับว่าเอ้ยคนนี้มันร่ำรวยยอมรับนับถือ เห็นด้วยเอาด้วยเงี้ย ยกตัวอย่างนักการเมืองหลายๆคนเนาะ ทั้งๆที่ เป็นเจ้าพ่อเป็น คนมีอำนาจ รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นคนแบบนั้นแต่เขาเป็นคนที่ หาเงินเก่งอ่ะเออหรือว่าแจกเงิน ซื้อเสียงบ้างหรือว่ามีฐานคะแนนที่เขาทุ่มเทเต็มที่นะ ก็ก็ทำให้คนนะ ยอมรับว่าไอ้คนเนี้ยมีบารมีผู้มากบารมี ก็เลยเป็นที่ น่าเชื่อถือ แต่ถ้าหากว่า เราไม่ระวังเราก็ถูกคนเหล่านี้ปั่นหัวเล่น นะภาพลักษณ์ที่แสดงออกมา ว่าเป็นคนที่เก่งฉลาดเนี่ย เบื้องหลังคือความชั่วร้าย เบื้องหลังคือความไม่ดีอย่างเงี้ยก็มีปัญหาตามมา เพราะว่าการที่เขาได้ภาพตรงว่าเป็นคนเก่งคนฉลาดเนี่ยมันมาจากทางลัดที่เขาทำ มีการจ่ายใต้โต๊ะมีการ เอ่อซื้อเสียงมีการ หักค่าหัวคิว ค่าคอมมิชชั่นอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ตรงไปตรงมา ในขณะที่คนโกงเป็นแบบนั้นเนี่ยคนซื่อบางทีอาจจะถูกมองว่าเชื่องช้าไม่ทันคน เนาะไม่กล้าตัดสินใจอย่างเงี้ยบางทีก็ลังเลว่าไอ้ทำดีไม่ทำดีกว่าจะคิดก็ต้องนานไม่ได้แปลว่าคนซื่อทุกคนเป็นแบบนี้นะ บางคนเป็นแบบนี้ภาพของคนซื่อก็เลยเป็นคนที่ไม่เก่งไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ แต่ถ้าเราฝึกตัวเองให้เป็นคนทั้งซื่อสัตย์ด้วย เก่งกาจด้วย ฉลาดด้วย ก็จะกลายเป็นคนที่ น่าเชื่อถือและเป็นคนดีด้วย เพราะฉะนั้นอย่าเป็นคน ดีแต่ภายนอก เหมือนกันก็คือต้องระวังคนที่แบบเสแสร้งแกล้งทำ เปลือกนอกดูดีเนาะ แต่ข้างในเนี่ย ดูไม่ได้ แก่นแท้แล้วเป็นคนไม่ดี ข้างนอกสุขใสข้างในเป็นโพรงอย่างเงี้ย ก็ต้องระวัง ประการที่ห้า เหตุผลก็คือว่า กลไกทางจิตวิทยาของมนุษย์ ก็คือคนโกงบางคนเนี่ย ทำบางอย่างที่ดูดี เช่นบริจาคเงินให้สาธารณประโยชน์พูดจาไพเราะ เรียกว่าเป็นคนที่เพียบพร้อมดีทั้งตัวอย่างเงี้ย คนก็อาจจะมอง ข้ามภาพลบๆบางอย่างไป บางคนตั้งมูลนิธิช่วยเหลือสังคม บางคนเนี่ยโอ้ย ใจปั้ม แจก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  เอื้อเฟื้อผู้คน คนบางคนอาจจะไม่สนใจว่าเงินที่ได้มามันทางถูกจริตได้มา ทางทุจริตหรือสุจริตเนี่ยไม่สน ขอให้ได้ ก็ยกย่องคนเหล่านี้ เชื่อถือคนเหล่านี้เขาว่าอะไรก็ตามนั้น เราจึงเห็น คนที่ใช้เงินซื้อ ใจคน บางคนเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่าเจ้านายตัวเองเป็นคนไม่ดีนะแต่ยินดีที่จะทำงานให้ เพราะว่าได้รับน้ำใจจากเขาเรียกว่าถวายหัว เหมือนที่มือปืนที่ผ่านมาใช่ไหมไปฆ่าคู่ต่อสู้ของเจ้านายอย่างเงี้ย รู้ไหมว่าการฆ่าไม่ดีรู้ แต่อาจจะไม่รู้ว่าบาปกรรมมันจะมีผลยังไงในอนาคตใช่ไหม แต่เพราะว่าเห็นแก่บุญคุณที่เจ้านายเคย ช่วยเหลือ ก็เลยยอมที่จะทำในสิ่งที่ไม่ดีทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากอยากให้ชีวิตเราดีก็ต้องเลี่ยงคนแบบเนี้ย คนที่ เออเป็นเหมือนคนพ่อพระ เป็นพ่อพระเป็นคนใจบุญอย่างเงี้ยแต่ลึกๆแล้วเป็นคนไม่ดี อันนี้ต้องอาศัยการสังเกต ประการสุดท้ายเลย ข้อที่หก คนโกงมักจะใจกล้า มักจะหน้าด้าน เขาเรียกว่าขาด หิริและโอตตัปปะนั่นเอง สังเกตจาก อาจจะเป็นพระก็ได้นะ ตัวอย่างพระบางทีแบบชอบทักโยม โยมเนี่ยมีเคราะห์นะอย่างเงี้ยเคราะห์อะไร หาเรื่อง นึกออกไหม ต้องให้มาสะเดาะเคราะห์ต้องให้สวดมนต์ต้องทำพิธีอย่างเงี้ย พระที่ช่อฉนบางรูปทำอย่างนี้ นะจะเรียกว่าพระได้ไหมอาจจะเรียกว่า แพะแล้วกัน <laughs> ไม่เรียกว่าพระนะก็หากินแบบนี้หรือคุณหมอก็ได้ คุณหมอแทนที่จะตรวจโรคอย่างซื่อสัตย์ ก็ประเมินโรค แย่กว่าความเป็นจริงเพื่ออะไรเพื่อเขาจะได้รักษา หรือบางทีเนี่ยแทนที่จะจ่ายยาที่มีคุณภาพก็ จ่ายยาด้อยคุณภาพ คือเป็นการเลี้ยงไข้อย่างเงี้ย ไม่รักษาเต็มฝีมือไม่รักษาเต็มที่ คนป่วยก็ต้องอยู่กับเขา อาการเหมือนดูดีขึ้นนะ แต่จ่ายแพง หรือว่าต้องรักษานาน เนี่ยคนไม่ซื่อเนี่ยสร้างปัญหา ก็คือทั้งใจกล้าหน้าด้าน คือพูดอะไรก็ได้ไม่สนว่าถูกหรือผิด ทำอะไรก็ได้ไม่สนว่าถูกหรือผิด ไม่กลัวสิ่งใดไม่กลัวนรก ไม่สนใจไม่มียางอายเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องระมัดระวัง เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สังเกตให้ดีก็จะพลาดอันนี้มีข้อสังเกตอยู่เนาะ ข้อสังเกตที่น่าสนใจว่าเฮ้ยสังเกตยังไงว่าคนนั้นเป็นคนไม่ดี เป็นคนโกงเป็นคนไม่น่าคบเป็นคนชั่วได้ใช้คำว่าคนชั่วกัน ดูง่ายๆ ห้าประการด้วยกันหนึ่ง ชอบแนะนำสิ่งที่ไม่ควรแนะนำแนะนำไปทำสิ่งที่งมงายไร้สาระไร้เหตุไร้ผล งมงายและไม่พอยังบางทีชั่วร้ายด้วยซ้ำไป สอง ชอบทำในเรื่องที่ไม่ไม่ใช่หน้าที่ คือไปจุนจ้านเรื่องชาวบ้านเขาอะไรที่มันไม่ใช่หน้าที่อะไรไม่ควรทำก็ไปทำ บางทีหน้าที่ตัวเองก็บกพร่องเนี่ยอย่างที่สามก็คือ ชอบนำไปทางที่เสียหาย อะไรที่มันไม่ควรทำไปดื่มเหล้าเงี้ยไปเล่นการพนัน ไปเที่ยวกลางคืน อย่างนี้เป็นต้น อย่างที่สี่ ชอบโกรธหรือไม่พอใจแม้จะถูกแนะนำดีๆแค่เตือนหน่อยไม่ได้ หน้างออย่างเงี้ย หรือแสดงพฤติกรรมฉุนเฉียวขึ้นมาทันที ประการต่อมา ไม่รู้จักและไม่ชอบระเบียบวินัยคือไม่สนใจว่ากฎระเบียบเป็นยังไงศีลธรรมเป็นยังไง ฉันอยากทำฉันก็ทำอ่ะ ใครจะเดือดร้อนไม่สน นะกฎหมายก็พยายามจะเลี่ยงพยายามจะหลบ หาช่องว่างทางกฎหมายเพื่อจะทำ ถ้าเป็นนักธุรกิจก็จะพยายามที่จะเลี่ยงภาษีใช่ไหม หรือโกง ลูกค้าโกง partner บางคนเนี่ยทำงานร่วมกันนะเดิมทีก็เป็น ร่วมธุรกิจกันดีๆเนี่ยสี่ห้าคนตอนหลังก็เลยหาวิธีการบีบ เพื่อน ร่วมธุรกิจนะเป็น partner ด้วยกันเนี่ยออกไปเพื่อที่เองจะได้ดูแลหรือควบคุมทั้งบริษัททั้งองค์กรตรงนั้น แล้วอย่างเงี้ย คือไม่สนนะนะคือไม่สนว่ากฎระเบียบอยู่ตรงไหนดีชั่วอยู่ตรงไหนศีลธรรมอยู่ตรงไหน ทั้งห้าประการเนี้ย เป็นข้อสังเกตนะว่าเฮ้ยคนนี้เป็นคนชั่วหรือเปล่าเป็นคนโกงหรือเปล่า นะทบทวนนะแนะนำสิ่งที่ไม่ควรแนะนำ ชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ ข้อสามคือชอบนำไปทางที่เสียหาย สี่ เขาแนะนำดีๆก็โกรธอ่ะเออข้อสุดท้ายคือไม่รู้จักและไม่ชอบระเบียบวินัย ถ้าเห็นคนแบบนี้ต้องห่างให้ไกลเลยนะ ต้องแบบไม่สนละเออชีวิตของเราต้องการให้ชีวิตมันเจริญก้าวหน้าและมีความสุขก็ต้องห่างคนชั่วเหมือนที่พระเจ้าตรัสไว้ในมงคลสูตรใช่ไหมฮะข้อแรกเลย ไม่คบคนชั่ว ข้อสองคือคบแต่คนดี จริงๆมีสามสิบแปดประการนะ อันที่สามก็คือ บูชาหรือเคารพบุคคลที่ควรเคารพ เริ่มต้นดีเนี่ยชีวิตก็ก้าวหน้าได้เริ่มต้นจากการไม่คบคน ชั่ว คบหาใกล้ชิดสนิทสนมกับคนดีๆแล้วก็เคารพนับถือบุคคลที่ น่าเคารพ เป็นคนดีมีศีลธรรมมีสติปัญญาดีเราก็ได้แง่คิดได้หลักการได้แบบอย่าง จากเขา ได้คำแนะนำดีๆจากเขา ชีวิตก็จะก้าวหน้า คนเราเนี่ยจะเป็นคนดีได้ก็ต้องกล้าด้วยเนาะ ต้องกล้าด้วย ถ้าไม่กล้าก็อาจจะ ไม่สำเร็จ กล้าพูดความจริง กล้าแสดงออกว่าฉันเป็นคนดี ไม่ใช่เป็นคนดีได้เจียมเจียมเงียบเงียบ คนก็ไม่รู้อ่ะ เรียกว่าต้องรู้จักประชาสัมพันธ์ตัวเองบ้าง กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดี ไม่ใช่มานั่งเกรงใจกัน เขานั่งนินทากันเราไม่โอเคก็ยังแบบนินทาไปกับเขาหรือแบบทนฟังไปกับเขา พอเรามีความกล้าหาญในการแสดงออกเนี่ย มันเป็นที่ยอมรับ บางคนเนี่ยเป็นคนดีนะ แต่ไม่กล้าจีบใครอย่างเงี้ย มีแฟนก็ไม่ได้ กว่าจะได้แฟน ก็อาจจะเจอคนที่เจ้าชู้มาจีบตัวเองก่อน ทั้งๆที่เล็งคนอื่นไว้ มีสเปคอื่นไว้ แต่ก็ไม่กล้าจีบเพราะอะไร เพราะคิดว่าต้องรอ จริงๆมันเรื่องบางเรื่อง หรือจริงๆเรื่องในชีวิตเรา เรามีสิทธิ์ตัดสินใจทั้งสิ้น การเลือกคนคบ การเลือกที่ทำงาน การ เลือกเพื่อนร่วมงาน หรือเลือกที่จะไป เลือกสิ่งที่จะทำ เราเลือกได้ตลอดเวลา กล้าหาญกล้าตัดสินใจ นะชีวิตก็จะ งดงามขึ้นได้ ชีวิตก็จะก้าวหน้าได้ นะท้ายที่สุดนี้ฝาก พุทธดำรัสที่ตรัสว่า ความดีย่อมรักษาผู้ประพฤติดี ธัมโมหะเวรคติธรรมจาริ เมื่อเราทำความดี จิตใจเราก็สงบสุข ชีวิตเราก็จะก้าวหน้า เจริญพร